ก็เริ่มเนอะขอแคราบเมื่อคืนนอนหลับไหมคะหลับสนิทเลยงั้นกอถามเลยครับความรู้สึกวันนี้เลยครับมาถึงแล้ววันนี้วานของเราก็เมื่อกี้ก่อนลงมาเราก็พูดกันบอกว่าในที่สุดเนาะก็ถึงวันนี้สักทีสักทีหลังจากที่มีงานงานมั่นที่บ้านนะครับแล้วก็ที่เลคโมมีงานแต่งแล้วก็ที่นี่ก็เรียกว่าเป็นงานฉลองฉลองพิธีมงคลสมรสของเรานะครับ งานสวยมากบรรยายหน่อยได้ไหมคะว่าคอนเซ็ปต์อะไรเป็นยังไงคือบ,บ,บ,บอกก่อนเลยค่ะว่าคือเราสองคนก็มีความที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าด้วยโจทย์ของเราก็คือพี่หมากชอบป่าค่ะแล้วก็คิมาชอบดอกไม้ค่ะเขาก็เลยทานชิปทันเนอร์ก็เลยแบบว่ารังสรรให้ตรงนี้จะเห็นว่าแบบวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นป่าหมดเลยค่ะใช่แต่ว่าก็จะมีความแบบ หวานเข้าไปก็มีความเป็นคิมใช่ด้วยดอกแต่ตอนแรกนี่ไม่มีนะป่าสนยังไม่มีตอนแรกไม่มีค่ะอ๋อแต่ว่าก็ก็ด้วยความที่นั่นแหละผมแบบเป็นคนเป็นเชียงใหม่ไงด้วยความที่อยู่บนดอยชอบสีเขียวอะไรเงี้ยเขาก็รู้ใจเขาก็เลยเอาเอามาเติมให้เป็นถนัดอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเราเป็นเรามากๆใช่ครับดอกไม้ของคิมคือหนึ่งตัน import มาล้วนๆเลยไม่ pues oh, น่าพอนะครับหนึ่งตันโอ้โหน่าจะน่าจะเยอะมากค่ะยังที่เห็นแบกดอกข้างหน้าน right ี่คือแบบแน่นไปด้วยดอกไม้จริงๆจริงคิมยังว้าวเลยนะคะเดินเข้ามาเมื่อกี้เพิ่งเห็นครั้งแรกใช่ตอนมันเสร็จตอนมันเสร็จใช่เมื่อคืนมาถึงก็คือยังไม่เสร็จขนาดนี้ค่ะเขาดอกแลบใช้เป็นหมื่นดอกเลยโอ้โหน่าจะมากกว่านั้นนะคะเนาะก็ต้องขอบคุณ ทาชิคกันเนอร์นะคะใช่ครับแล้วก็เต็มที่มากต้องด้วยนะคะกุ้งกุ้งทำไมเล่นไปที่ดอกกุหลาบกับเฮเดนเยียกับคิมมันมีความหมายอะไรไหมสำหรับคิมคือจริงๆอ่ะคิมชอบกุหลาบอยู่แล้วอย่างที่เห็นว่าคิมก็ปลูกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากได้ความแบบเพียร์ได้ความแบบเอลเจนอะไรอย่างเงี้ย กุหลาบสีขาวก็เลยเหมาะค่ะแล้วก็มีไฮไลทเนียสีขาวคืออยากให้งานเนี้ยเป็นสีขาวล้วนผสมไปกับเนเจอร์ก็คือความเป็นที่มาครับจริงๆทีมก็คือ post nature ชื่อทีมของเราเพราะฉะนั้นก็บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันคืออะไร post nature เอ้ยใส่อะไรใส่อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันคือสีอะไรก็ได้นั่นเองครับจริงๆมาถึงวันนี้เรายังตื่นเต้นไหมคะความรู้สึกเอาจริงๆนับ ไม่ตื่นเต้นเลยจนกระทั่งเมื่อคืนใช่จนจนจนเมื่อวานจนเมื่อคืนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นอะไรจริงจริงหรอใช่เพราะเพราะว่าเราเพราะว่าเรา,เรา,า,เรางานที่งานที่ต่างประเทศครับคนเนี้ยเขาต้องทําอะไรทุกอย่างเองแล้วก็รู้เรื่องทุกอย่างเองหมดเลยเพว่าถึงงานที่ไทยเราสบายไงเราก็แบบมีคนช่วยนู่นนี่เยอะครับผมก็ก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยเหลือทุกๆท่านนะครับผี่จัดการพี่สุพี่แพ้ทุกคนพี่กล้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชุดราคาชุดคีมคิมเจสังแต่นี้ก็อีกเลยอลิซ่าค่ะชุดนี้มีแบบที่มาในสตอรี่อะไรไหมคะต้องมีครับเลือกเออตอนมีครับจริงๆนี่คือชุดที่สองนะครับชุดแรกไม่ใส่ครับผมเพราะว่าไม่ถูกใจไม่ใช่คือเราอะซื้อมาเป็นปีแล้วค่ะและทีนี้เราก็ ก็เข้าไปดูที่ร้านพี่เทนอีกรอบแล้วมาเจอแล้วมาเจอคนนี้เมื่อประมาณเดือนที่แล้วค่ะเราก็เลยแบบเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่าอันนี้แหละกัอีกตัวยังอยู่บนห้องอยู่เลยครับจะมาเห็นแล้วว่าไงบ้างคะชุดนี้สวยมากครับจริงๆผมชอบชุดนี้อีหมากใช่เห็นเห็นปุ๊บตอนไปลองก็คือแบบบีชุดนี้แหละสมควรแล้ว เหมือนในละครเลยไหมคะเปิดมาแล้วก็สวยมากอมพัดคลิ้วอย่างเงี้ก็ประมาณนั้นนะจริงๆก็เห็นแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรถูกสเปคถูกชะตาอะไรว้าวใช่ไหมคนนั้นที่เข้าไปชุดเลยใช่สามทั้งคู่ทั้งคู่ตกลุ่มรักอีกรอบอ่คะตกลุ่มรักหลายๆรอบครับเมื่อกี้ก็เห็นข้างบนก็อึ้งเหมือนกันว่าแบบโอ้โหพอแต่งเต็มแล้วก็แบบ เเหมือนกันไม่เหมือนตอนเช้าเลยนะคะเอ็นี่ใครเนี่ยนั่จบของซ่อมตําอยู่กกินไปเบาๆหน่อยพอเปิดประตูเป็นไงขอบคุณครับนี่จริงเราของคุณเปิดงานมาเหมือนนอกเลยเนาะเรามีคำสัญญาอะไรให้กันบ้างอะคะระหางรออ๋อที่ที่ต่างประเทศนะครับเราพูดวาวกันไปเนาะเราก็ให้คำสัญญาแบบแบบ จริงๆก็ไม่ได้เจาะจงอะไรมากแต่ว่าเราก็ตั้งใจไว้แล้วว่าก็จะดูแลกันและการให้ดีที่สุดเนาะใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับจะรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน<า>ใช่ี่ะก็พูดไปเยอะมากเหมือนกันเลยค่ะกนะ็จะมีคำหนึ่งที่แบบพี่ชายถามว่าแบบขอรู้หน่อยได้ไหมเพราะเขาต้องตีดด้วยขอรู้หน่อยได้ไหมว่าตกหลุมรักขนากตอนไหนอะไร และทำไมอะไรเงี้ยเราก็แบบเออมันนึกไม่ออกอะเพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันมานานไปถูกแล้วถูกแล้วไมไ่เป็นไรหรอกมันมันแบบอยู่ด้วยกันมานานจนแบบจําไม่ได้แล้วค่ะว่าเราเริ่มรักเขาตอนไหนอะแต่ว่ามันจําได้แค่โมเมนต์ดีๆแล้วก็เราเติบโตมาด้วยกันอยู่ในทุกช่วงชีวิตกนันแล้วก็อยากจะแบบนี่แหละเขาก็คือ ก็อยากจะเป็นบ้านเราค่ะหม่ามับกับพี่ใหญ่ของทีมม่ามาได้รับสัญญาจาพ่อแม่ก็จริงก็จริงเราเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมากมายแต่ว่าก็อย่างที่เคยได้พูดไปตลอดแล้วก็ได้ทําให้เห็นมาตลอดว่าสิ่งเหล่านั้นมันมันไม่ต้องพูดก็ได้เราก็เราก็กระทำเลยถูกไหมครับเราก็จะนั่นแหละก็คือจะดูแลกันตลอดไปนั่นแหละ การใช้ชีวิตสามีภรรยาที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะต้องปรับตัวอะไรยังไงไหมหรือว่าต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมกันไหมโอ้แทบไม่ต้องทําอะไรแล้วครับตอนเนี้จริงๆก็อย่างที่บอกไปเราเราเรา,เราครบกันมานานมากแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเป็นเป็นครอบครัวเหมือนเป็นเพื่อนบางทีซึ่ง <c oughs> เรารับทุกอย่างกันได้หมดแล้วเนาะแล้วเร,เราปรับกันมาสักพักหนึ่งแล้วคิดการทำหน้าที่ภรรยาเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะค่ะแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดละดีขึ้นขึ้นละกันคือทำเหมือนปกติเลยที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่กันมาใช่ไหมไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษอาหารอะไรก็ทำมันอยู่แล้วใช่ไหมใช่ค่ะก็จะมีบ้านเนี่ยล่ละค่ะที่เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ใช่ก็เพิ่งจะเพิ่งจะได้นิ่งเนี่ยเนาะเพราะว่าช่วงเดือนตุลานี่คือย้ายทั้งเดือนเลยอะค่ะ มีแบบจัดเตรียมชงเตรียมชุดอะไรอย่างงี้ไว้ให้สามีอะไรอย่างงี้เวลาไปทำงานตอนหรืออผมตื่นก่อนตลอดเลยครับไม่แต่เขาอ่ะเขาจะผมรู้ว่าช่วงนี้เขาก็จะยุ่งเรื่องเรื่องงานแต่งนี่แหละกลางคืนเขาจะแบบดูเรสต์รู์นู่นนี่ชุดหน้าผมแม้กระทั่งการงานเตรียมงานทุกอย่างเขาก็จะเป็นคนคุยกับทีมงานมากกว่าผมส่วนผมก็ไปทำงานคกับกับกานที่มากมีเตรียมอะไรให้ คุณภรรยาบ้างเตรียมอะไรไหมเสิร์ฟอาหารเตรียมอะไรดีิงไหมโอ้โหไม่ขนาดนั้นจริงๆโอ้โหเราเราทำแบบนี้กันทุกวันอยู่แล้วตื่นเช้าลงมาเราก็ชงกาแฟให้กันใช่ใช่ไหมก็เตรียมเก็บมไ้่เก็บบ้านอะไรด้วยกันแล้วก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วมันมันแตกต่างนะฮะทั้งสองคุนเคยรับบทมดสิ้สามีภรรยาในละครในละครที่บทบาทของสามีภรรยาจริงๆในชีวิตจริงมันแตกต่างกันในละครไง แตกต่างไหมเขาเออแตกต่างต่างต,ต่างจริงมันก็คงไม่ได้หวานเหมือนในละครแบบใหม่ๆนะเพราะว่าเราอยู่กันมานานแล้วนเนาะเราก็แบบทำตัวชินแล้วก็มีการละการในทุกวันปกติในทุกวันะะดีดีค่ะบทางก็จะไงเมาเอ่ออืมคิดว่าอีกสักสองปีค่ะ เตรียมห้องไว้แล้วหรือว่าเตรียมห้องไว้ได้แล้วเตรียมห้องไว้เตรียมห้องไว้แล้วครับมั่นใจด้วยมั่นใจมากมั่นใจเรืไหมสิผู้ชายมั่นใจเรื่องอะไรคะเรื่องเพศเรื่องเพศเออไม่รู้จะหน้าแหกหรือเปล่าก็แพลนไว้แพลนไว้อยากมีกันคนเดียวเนาะตั้งใจไว้คนเดียวแหละแล้วก็ผมอะอยากได้ผู้ชายมากจะได้แบบเล่นเขาได้เต็มที่พาเขาไปเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ยนี่เหรอไหม แต่นี่เขาก็คงอยากได้ลูกสาวจะได้จับแต่งตัวอะไรอย่างนี้ปรากฏออกมาสองจ้ะสองจะต้องมาสองรยังเลยนะสเลยทีเดียวไม่ไหวเลยค่ะไม่ไหวจับแปดแปดเดียวไม่ไหวเห็นเพื่อนแล้วเป็นเพื่อนแล้วท้อไม่ไหวอะค่ะถ้าจะมีก็ทีละคนแล้วงานอะไรกันตาที่หนึ่งไปก่อนค่ะงานละครงานละคร ก็เดี๋ยวปีหน้าก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมค่ะก็คงทํางานกันเหมือนเดิมเนาะปีหน้าแล้วก็รับสี่เรื่องไปเลยปีหน้าเที่ยวกันเเที่ยวด้วยเที่ยวด้วยยังใช่ใช่นิมูนกันอีกในหฮะเราสองคนมีครับมีมีมีตั้งใจจะไปที่ไหนคะทิปนี้ก็เดินเดินบอกเราเราเราตั้งใจอันนี้เป็นทริปที่ผมอยากไปมานานแล้วแล้วกอยากพาไปด้วยก็เป็นทริปเอ่อนิวซีแลนด์ที่อยากไปไปแบบอันนี้จะเป็นฮันนีมูนของที่มาค่ะก็จะเป็นแบบ เที่วธรรมชาติอาจนภัยนิดๆอะไรเงี้ยจนภายนิดๆพาไปลำบากนิดๆนี่แล้วคุณคนคิมคิดว่าจะ South of France ที่ประมาณเดือนแบบจุนธัาคจูลายจูลายกรกาใช่ค่ะถ้าไม่ติดอะไรนะไม่ติดอะไรเซา์ฟรนซฝรั่งเศสครับแต่ว่าจะเป็นทางใต้อะไรเงี้ยใช่เซาต์อฟรนซ์อ๋อเซาต์อฟฟรานซ์ เอ๊ะบบแุกคนเขาเองเลยน้องัน้องเหรอคะัแบบสวีดูแบบว่าเออแบบยังยังค่ะยังค่ะยังค่ะยังยังที่ผ่านมาเราทางานค่อนข้างเยอะมากเยอะมากๆแล้วก็พอแต่งงานเราอยากจะใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาให้เต็มที่ก่อนก่อนที่จะมีแบบน้อง แล้วก็อยากเที่ยวให้สุดๆไปเลยอะไรอะไรที่เพิ่งมาเริ่มทำให้กันตอนเป็นสามีภรรยาหรือว่าเปลี่ยนการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะม<อ>ีไหมเริ่มทำเซ็นชื่ออะไรอย่างงี้มีเปลี่ยนหรือ่อ๋อหอมแก้มห,หอมแก้มตอนนอนปกติไม่ได้หอมหล้วค่ะ <c oughs> เขาจะแบบ จะซีเร mm ียสมากค่ะถ้าไม่หอมนี่คือแบบใช่ทำไมม่ยาวไม่หอมเลยพี่จะตีตัวขึ้นมาแล้วอย่าเพิ่งออกจากห้องอะไรเงี้ยต้องหอมต้องหอมใชมาต้องหอมแก้มการต่งงานติดสามีภรรยาแล้วเลยรีวิวให้ฟังได้ไหมคะตั้งแต่ได้ใช้ชีวิตเป็นแบบสามีภรรยาจริงๆอะไรเงี้ยความรู้สึกมันเป็นไงบ้างมันดีมากเลยค่ะมันดีตรงที่แบบเราสามารถแบบ ทำอะไรก็ได้แบบเปิดเผย <c oughs> แล้วก็เปิดเผยอยู่แล้วนะ,ะจูบแบบเป็นร้อยเป็นพ 100. ันจูบยจมมแบบงานงานที่คโมมูฟอะท <c oughs> ุกคนชอบแล้ววันนี้จะ 20, กี่พันจูบดีคะก็แล้วแต่แรงเชียร์นะฮะพอที่นูน่นเนี่ยเลยเลย เลยเหรอเลยเหรอเราเราพี่มากรีวิวคิมหน่อยค่ะเป็นไงบ้างก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นยังไงครับผมว่าเขาดูแบบเขาดูทําหน้าที่ของตัวเองได้ดีอยู่แล้วครับผมจัดจัดการวางแผนอะไรทุกอย่างได้ดีอยู่แล้วเรื่องระยะเวลาเรื่องการทํางานอะไรของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมไม่ห่วงเขาเลยสบายมากเลยใช่แล้วใครล้างจานคะมาก ยังล้างอยู่ยังล้างอยู่แล้วน้องคิมขาววันนี้แบบจะได้แบบเพลิงไหมนะมาแล้วค่ะพอแล้วเนาะเอาเอาไว้เอาไวอยู่อยู่อยู่กันไปอาจจะโตขึ้นอาจจะโตขึ้โตอ๋อโตได้โตได้โอ้ยป่าแต่แต่วันนี้ที่ใส่ชุดวงคอโมะค่ะหรือว่าใช่ค่ะก็คือวง ชุดวันนี้มีกี่ชุดคะคิมสามค่ะมีรีเซพชันอีกหนึ่งแล้วก็แอปเตอร์อีกหนึ่งแอปเตอร์แอปเตอร์วันนี้คือเป้นสุดเบี้ยไปเลมสุดๆไปเลยค่ะคือเราตั้งใจว่าเราอยากแบบเเลบรตกับทุกคนที่แบบไม่ได้ไปที่โคโมด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นการแบบเฉลิมฉลองจริงๆกะจะปาร์ตี้ให้แบบสุดๆไปเลยเเตรมไรยไปเย เซอร์ไพรส์ครับเอ่อเซอร์ไพรส์ใครดีล่ะทั้งคู่แหละค่ะมีไหมมีสุ้มเลยไหมอั้บอกเซอร์ไพรส์เหรอเรียกว่าเซอร์ไพรส์ไหมอะไรอะอะไรจะไปอ๋อบ้าก็จะมีอะไรที่เอ่อทุกคนยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยเห็นใน IG มาก่อนละกันครับอยู่อยู่ในอยู่ในงาน เกี่ยวกับคู่เราหรือคู่เกี่ยวกับคู่เราเไม่คู่เราสิเนี่ยคู่อื่นแล้วจะมีเซอร์ไพรส์อะไรต่อกันวันนี้อ๋อไม่มีไม่มีไม่ได้มีไม่ได้มีโชว์เซอร์ไพรส์ให้น้องคิมจะหนึ่งเพลงอะไรแบบนี้จะร้องเพลงเหรอไม่ได้เตรียมเลยไม่ได้เตรียมตัวเลยครับวันนี้น้ำตาจะไหลวันนี้คืออะไรจะเกิดก็ปล่อยให้เกิดเราปล่อยฟรี ในฐานะที่วันนี้หมาเป็นคนจัดงานเนาะคิมรู้สึกไงพะคะแบบ1 0ึงร้อยเปอร์เซ็นต์ให้แบบคนจัดงานเขากีเปอร์เซ็นต์ดีค่ะอืมอือืมก็ะก็ปีก็คือก็ช่วยช่วยกันนั่นแหละสรุปแล้วอะะใช่ค่ยก็คือก็ก็ปล่อยให้พี่หมากคุยบ้างค่ะเช่นแบบว่าเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะด้วยกันแล้วก็แบบ ดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้พี่หมาอันนี้หรืออันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ฟังนะไม่ฟังเขาก็ตัดสินใจอยู่ดีไม่ไม่ไม่จ่าจ่าเรื่องขาที่แบบคือเรามีกลุ่มหลายกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะใครว่างก็ตอบใครไม่ว่างก็ไม่ตอบแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับตอนที่โครโมโที่เป็นแบบคิมคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะ ก็ทีแล้วก็ก็อย่างที่บอกค่ะว่าต้องขอบคุณี่กุ้งชิปพาเนอร์มากมากค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ก้องปิยะที่แบบไม่ให้เราเครียดเลยอะค่ะคือจัดการทุกอย่างให้แบบเสร็จสับแล้วก็ผู้จัดการของเราพี่แพรพี่สุทุกคนคือหลังๆมานี้เขาไปประชุมกันเองนะจังหวัเจ้าสาวไม่ไปจังหวะเจ้าสาวไม่ไ้ไปประชุมเก็บเลยใช่ค่ะก็พี่ขิมคะเรื่องพร้อมเปลี่ยนนมสกูลเปลี่ยนสปาเราได้ยังคะ เรื่องหน้าสกุลเรายังเราเราจริงเรายังปรึกษากันอยู่เลยเนาะแต่ว่าแบบจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดีเพราะว่าทางบ้านนี้ก็แบบเอ่อเรียกว่าอย่างไรดีก็ยังอยากใช้อยู่นามสกุลนี้เดี๋ยวดูอีกทีนาะเพราะว่าคิมีพาสปอร์ตเยอรมันนะคะแล้วมันก็เลยแบบเดี๋ยวไปถามฮอดูนะครับถามแล้วถามแล้วคนามแล้วได้คะแนนคนดีไหมคะแนนร้อยเท่าเดิม ยังจะเป็นสมรสกันหรือยังยังครัับยงวางแผนไว้ว่าปีหน้าค่ะใช่นางหรือนางสาวค่ะนางสาวเยี่ยมมากครับขอบคุณแฟนขอบคุณทุกคนด้วยใช่ใช่ครับก็ต้องขอบคุณขอบคุณพี่ๆก่อนเลยครับผมที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรคอยบิวคอยให้กำลังใจคอยคอยทำให้เราได้ได้มีเวลาด้วยกันเยอะขึ้นนะต้องพูดอย่างนี้เนาะแล้วก็ขอบคุณแฟนแฟนแฟนคลับนะครับขอบคุณพี่ๆทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาเป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกันมากๆส่งเสริมกันมากๆเนาะขอบคุณมากๆครับคิมนะคิมนะคะ ก็ก็อยากที่มาพูดแล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ที่สื่อทุกคนที่แบบคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะคือเรามองว่าทุกครั้งเวลาพี่หมาไปสัมภาษณ์ไปให้ข่าวอะไรอย่างเงี้ยคือเราเหมือนได้ฟังบางอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้พูดกับเราตรงๆเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่ที่แบบพี่คอยบิวอ่ะคอยบิวนั่นแหละบิวพูดออกมาเยอะ ดีค่ะก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนะคลับที่แบบติดตามเรามาตลอดจากผู้จิ MK, ้งเอ็มเคจนตอนนี้ก็จะมีผู้จริงแล้วเห็นว่ามีจัดงานให้แฟนคลับมาร่วมงานด้วยก็ในวันนี้จะมีให้แฟนคลับมาส่วนหนึ่งครับผมที่จะมาร่วมอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในบรรยากาศงานนะครับผมก็อย่างน้อยก็คือเขาก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ะเพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเหมือนกันที่ทำให้เรามีวันนี้